มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ตำแหน่งแรกจุดเด่นตัวตนนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการอืมการปรับใจตัวเองให้ดีนะในเรื่องของการที่คุณปรับตัวที่เก่งแล้วเนี่ยก็อย่าผูกหลังนะอย่าผูกตัวเองไว้เราก็ต้องเปิดใจและมีความรอบคอบเวลาจะทำอะไรก็ตามอย่าเผลอเรอนะทุกๆอย่างหากมีความรอบคอบแล้วความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยนะครับรวมไปถึงข้อเสียเป็นอย่างไรนะข้อเสียไพ่ขึ้นเย็นชานะการที่ต้องมีความใจเย็นมากยิ่งขึ้นไอ้ความลังเลใจต่างๆลังเลได้แต่ก็เออคุณกังวลใจเรื่องอะไรก็แก้ไขในเรื่องนั้นไปเลยนะไอ้ความไม่มั่นใจอะไรคุณแค่เพียงแค่ต้องโฟกัสว่าสิ่งที่คุณไม่มั่นใจเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็เพียงแค่จัดการทำให้ดีที่สุดก็เพียงพอนะครับมันเป็นการอุดรอยรั่วในเรื่องสิ่งที่มันมีโอกาสจะเกิดปัญหาก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของอ่าปัญหาต่างๆที่มันพัวพันมาเยอะกับผู้คนในหลายสิ่งหลายอย่างนั่นก็เลือกสรรนะเลือกคนคบในห้องช่วงนี้คนที่อ่าหวังดีกับคุณคนที่ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวคุณคุณก็ คบเอาไว้นะแล้วก็คนที่สร้างปัญหาหรือว่าคนที่คุณเอ้ยคนนี้แบบช่วงนี้เหมือนปัญหาเยอะเหลือเกินเนี่ยก็เลี่ยงๆนะเลี่ยงๆไปก่อนไม่งั้นเนี่ยปัญหามันก็จะเพิ่มมากขึ้นหรือทำให้คุณปวดหัวกับผู้คนได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องอุปสรรคนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของไพ่ขึ้นเป็น The Tower เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันนั้นคุณอาจจะต้องไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะหนุนนำหรือว่ามีเกราะป้องกันนะครับในเรื่องของอุปสรรคต่างๆที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเรื่องวาสนาไพ่ขึ้นในเรื่องพลังงานจักรวาลในเรื่องของความคิดในเรื่องของการตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการให้กำลังใจกับตัวคุณเองแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของหัวใจเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับทุกๆอย่างมันก็สำเร็จได้ทุกๆอย่างมันก็เกิดจากพลังใจของตัวคุณได้นะครับไพ่ขึ้น Judgment พลังงานของจักรวาลเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่อนข้างอยู่ข้างตัวคุณแล้วรวมไปถึงเรื่องของพลังงานจักรวาลที่จะดึงดูดความสำเร็จเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของแม่ยานางนะขึ้นในเรื่องของการเดินทางในช่วงนี้ยิ่งเดินทางมายิ่งได้ทรัพย์ยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินในห้องช่วงนี้ก็ถือว่าหากมีการเดินทางบ่อยๆนะแต่ก็ต้องดูเรื่องของกำลังทรัพย์ด้วยนะเป็นการวางแผนที่ดีแต่ว่าเหมือนเดินทางแล้วมันได้เงินเดินทางแล้วมันได้ทรัพย์ก็จะหนุนนำให้คุณเนี่ยเกิดความโชคดีรวมไปถึงการไม่เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับไพ่ขึ้นว่าในสิ่งต่างๆเมื่อคุณทำบุญดีหรือการเดินทางไปทำบุญเนี่ยก็จะหนุนนำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยและแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเช่นกันต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของแม่ตะเคียนนะรุกขเทวดานะอาจจะไปไหว้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือการไหว้พระจะทำให้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณขอสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาหรือสิ่งต่างๆที่คุณไปบนบานศาลกล่าวนะหรือการไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็เกิดความสำเร็จผลที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการถวายอัฐบริหารกับพระบทใหม่นะเพื่อจะนำให้เกิดความสำเร็จในทุกๆด้านที่คุณปรารถนานะครับรวมไปถึงการกินเจกินมังสวิรัตินะเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตของตัวคุณดีขึ้นรวมไปถึงสุขภาพของตัวคุณเนี่ยก็ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญบ้านนะครับเพื่อจะเสริมฮวงจุ้ยนะเพื่อจะเสริมพลังงานของบ้านตัวคุณ แล้วก็เป็นการทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้านของตัวคุณให้ดีขึ้นด้วยนะครับและสิ่งเหล่านี้ก็จะหนุนนำส่งเสริมนะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักของตัวคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของการฟูมฟักนะในเรื่องของความรักเริ่มที่จะบังเกิดได้นะเอออยู่ที่ว่าตัวคุณจะอ่าเปิดใจรับรักสิ่งที่จะบังเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าอ่าตัวคุณจะนิ่งเฉยมองผ่านๆไปนะความรักก็จะผ่านไปจริงๆนะเออถ้ายิ่งปล่อยผ่านในเรื่องของความรักก็จะแบบออกไปผ่านไปไม่เข้าหาตัวคุณนั้นมีรักหรือรักที่เข้ามาคว้าเอาไว้ให้เต็มที่ก็แล้วกันนะครับดูซิว่าไพ่สิทธิกยะจะบอกอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพระแม่ธรณีนะครับในเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องมีความเข้มแข็งสร้างจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการมูเกี่ยวกับการไปอธิษฐานนะในเรื่องของพระแม่ธรณีนะครับให้ท่านสร้างพลังงานจิตใจสร้างความรักที่มั่นคงมีความรักดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นปีเถาะนะครับในเรื่องของการดูในเรื่องของกริยานะดูในเรื่องของการกระทำดูในเรื่องของการใช้คำพูดนะการปฏิบัติตัวนะการที่บางทีคุณก็ต้องอ่าสร้างตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นนะในเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณยังอมทุกข์อยู่หน้าตามันก็แบบมีความอมทุกข์คนก็ไม่กล้าเข้าใกล้นั้นการปรับในเรื่องของการกระทำตัวเองให้ดีๆเปิดใจตัวเองมากๆเนี่ยในเรื่องความรักมันก็จะบังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะอ่าในเรื่องของไพ่ บุญญาภินิหารเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการทำบุญนะกับอ่าบูรณะวัดที่ชำรุดนะครับหรือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะการถวายปัจจัยค่าน้ำการถวายน้ำปานะก็จะช่วยหนุนนำนะให้ในเรื่องความรักของตัวคุณเนี่ยสำเร็จมากขึ้นหรือสมหวังมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมดวงความรักคนโสดในช่วงนี้เป็นเลขอะไรนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเลขสามนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขเก้านะครับทั้งเลขสามแล้วก็เลขเก้าเสริมในเรื่องของความรักของคุณในช่วงช่วงนี้นะครับอยากจะมีความรักที่สมหวังความรักที่มั่นคงนะความรักที่ก้าวหน้านะครับให้คุณนำเลขสามแล้วก็เลขเก้าเนี่ยทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงความรักของคุณในช่วงช่วงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของปริบากนะการที่คุณค้นหาจิตใจแล้วก็รับรู้ว่าคุณรักความรักนะอยากมีความรักแบบไหนอยากจะมีความรักแบบใดนะศึกษาดูใจตัวเองให้ดีเมื่อคุณมีรักที่ถูกต้องมันทำให้หัวใจของตัวคุณเนี่ยมันปริบานและเรียนรู้จากสิ่งเก่าๆเรียนรู้จากสิ่งเดิมๆเพื่อจะมีรักดีๆเนี่ยให้บังเกิดขึ้นในปัจจุบันจนถึงอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับพระสิทธิกริยะว่าอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพระพลายเนี่ยทุกอย่างมันก็มีความแปรเปลี่ยนมีความเปลี่ยนแปลงนะไพ่อุปสรรคเนี่ยมันขึ้นโดย Tower มันมันเจอเรื่องหลายๆอย่างที่มันแปรเปลี่ยนโดยกระทันหันในเรื่องของความรักที่มันผ่านมานั้นเราก็ต้องเปิดใจให้มันดียิ่งขึ้นดีกว่าอะไรที่เกิดขึ้นก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไปนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระพิราบนะครับขึ้นในเรื่องของการสร้างพลังใจตัวเองให้ดีนะด้วยพลังการสร้างพลังใจจากการฟังเพลงก็ได้จากการที่คุณสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นจากการให้กำลังใจตัวเองให้มากๆหรือการที่คุณไปขอพรกับองค์พระพิราบเพื่อจะขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องความรักให้มีโอกาสให้มีช่องทางในเรื่องของความรักที่ดีๆเนี่ยบังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการไหว้ศาลหลักเมืองนะเพื่อเป็นสร้าง กำแพงจิตใจให้ดีขึ้นนะเออมันเหมือนว่าเรื่องของความทุกข์นะเรื่องของจิตใจให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นมีหลักใจมากขึ้นนะรวมไปถึงการไหว้พระสวดมนต์หรือเราสามารถสวดมนต์ก่อนนอนเพื่อจะ สร้างพลังจิตพลังใจให้หัวใจตัวเองเนี่ยมันมีพลังใจมากขึ้นและเปิดใจรับรักครั้งใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับเจ้าตาไพ่เตือนอะไรไพ่ขึ้นในเรื่องของคำพูดนะเรื่องคำพูดเลยนะหากคุณมีคำพูดที่ดีๆเนี่ยมันทำให้ มันดีต่อใจเขาถ้าเขาหากคุณพูดด้วยอารมณ์เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะทำลายจิตใจตัวเขานั้นเราต้องระวังคำพูดมากๆเพื่อจะอ่าเหมือนประคับประคองใจของตัวเขาเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับแล้วตัวเขาล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของไสยศาสตร์ตัวเขาเนี่ยมันยังติดพะวงเรื่องอดีตนะเรื่องของจิตใจในความทุกข์ในอดีตของเขานะความทุกข์ร้อนความไม่เข้าใจตัวเขามันยังผูกรั้งจิตใจตัวเขาอยู่นะเนี่ยเขาอยากให้คุณรอคอยมากกว่าเนี่ยรอคอยเรื่องของความรู้สึกตัวเขาเมื่อดีขึ้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเปิดใจตัวคุณได้แบบเต็มที่อยู่แล้วนั้นคุณต้องให้เวลาเขาสักนิดหนึ่งเพื่อจะให้ใจของเราทั้งคู่ดีขึ้นนะครับดูซิว่าไพ่สิทธิกริยาว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระเกศนะในเรื่องของพลังงานจิตใจหรือการทำบุญนะครับในการที่ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษากับคุณทั้งคู่เพื่อจะหนุนดวงให้ความรักมีความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นเป็นอุปสมบทไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพุทธชินราชนะครับในเรื่องของการขอพรนะกับ พระพุทธรูปนะหรือพระพุทธชินราชก็ได้เพื่อจะหนุนนำให้ความรักของตัวคุณเนี่ยก็จะปัดเป่าอุปสรรคปัญหาได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการถวายดอกไม้ อาจจะไปถวายดอกไม้ให้กับเนี่ยพอเราไปไหว้พระพุทธชินราชจะไปพิษณุโลกก็ได้ หรือที่ไหนมีนะเกี่ยวกับพระพุทธชินราช เราก็สามารถจะไปขอพรท่าน แล้วก็อ่าดอกไม้ไปถวายนะ หรือการที่คุณไปเข้าวัดแล้วก็ไปฟังธรรมสักนิดหนึ่งนะเพื่อเสริมสติปัญญาเสริมสมาธิให้กับตัวคุณ แล้วก็ทำให้ความรัก สมหวังความรักชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของอันตรายนะในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเป็นตัวคุณหลายๆอย่างที่มันต้องเตือนตัวเองเยอะๆนะครับอะไรบางอย่างที่คุณรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นสัญญาณอันตรายนะในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะส่งสัญญาณบางอย่างที่เขาไม่ชอบในเรื่องบางเรื่องที่เขาทำคุณทำนะคุณทำเขาทำเนี่ยมันก็ต้องมีการย้ำเตือนกันนะในเรื่องของจิตใจให้มากๆและโดยเฉพาะตัวคุณนั่นแหละอย่าไปพลั้งเผลอคำพูดบางอย่างที่มันเสียดแทงจิตใจตัวเขาเยอะจนเกินไปทำให้มันเกิดอารมณ์มันเกิดการกระทบกระทั่งกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ stop เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยนะ <laughs> ตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องหยุดในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะตัวเขาเองมันเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ต้องเตือนกันและกันในเรื่องของความรู้สึกหลายๆอย่างที่มัน ในเรื่องของอดีตในเรื่องของสิ่งมันผ่านมาอย่าขุดเอาไว้ว่าเธอเป็นอย่างนั้นฉันเป็นแบบนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้นแต่คุณอยู่กับปัจจุบันนะทำสิ่งดีๆเนี่ยให้เกิดขึ้นในปัจจุบันจะดีกว่าไม่งั้นเนี่ยในเรื่องต่างๆที่มัน จะมีผลต่อใจจะมีผลต่อความรู้สึกมันก็จะมีค่อนข้างเยอะได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่สิทธิกริยะนะครับจะว่าอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ ท้าวเวสสุวรรณเทพนะครับในเรื่องของความด้วยธรรมในเรื่องของการที่ยอมรับความเป็นจริง สร้างความเข้มแข็งในจิตใจให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงการไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณไปทั้งคู่เลยนะเพื่อจะหนุนนำให้ความรักดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเสือสมิงนะครับเรื่องของอวิชชาไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดจากอารมณ์เกิดจากความใจร้อนนะบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเสือที่มันจะกัดกันอย่างเดียวเลยนะอ่าดังนั้นต้องมีการที่คุณเองต้องปรับใจของคุณและเขาให้ดีขึ้นเรื่องอารมณ์เป็นจุดสำคัญที่มันเป็นจุดเปลี่ยนนะมันเหมือนระเบิดพลังระเบิดอารมณ์อ่ะอืมมันทำให้อ่าการกระทบกระทั่งด้วยที่คุณทั้งคู่เนี่ยมันไม่ตั้งใจกันนั้นหากปรับใจเรื่องอารมณ์ได้ทุกๆอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่า ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ที่ในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่บริจาคเลือดหรือถวายธูปเทียนนะตามวัดวาอารามต่างๆนะศาลเจ้าหรือว่าเทวสถานต่างๆเพื่อจะหนุนนำให้ความรักเนี่ยมีแสงสว่างแล้วก็ไม่เกิดอารมณ์เกิดความสุขเกิดความสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าเลขมงคลนะครับที่จะเสริมดวงความรักคนมีคู่ช่วงนี้เป็นเลขอะไรนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเลขแปดนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขหกนะครับทั้งเลขแปดแล้วก็เลขหกถือว่าเป็นเลขมงคลของคุณทั้งคู่นะครับเป็นของคุณด้วยนะเพื่อที่จะให้ความรักดีขึ้นเพื่อจะให้ความรักมีความ infinity นะนะมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันมีความเหนียวแน่นมีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็ความ ที่เป็นเลขหกเนี่ยไพ่คือเป็นเรื่องของความสุขนะเป็นเรื่องของความสมหวังนั้นคุณนำเลขตรงนี้เอาไว้รอบๆตัวคุณนะเอาไว้ทำไวเปอร์ก็ได้นะหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันไหนก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆของทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความเด่นดังความปังนะในเรื่องของการทำทุกสิ่งอย่างอย่างที่บอกไว้ว่าเราเตรียมตัวให้ดีนะแล้วก็หยุดทำสิ่งที่เราไม่ชอบและสิ่งที่ทำที่เราชอบเนี่ยมันทำให้มันเกิดความเด่นดังเกิดความปังเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อมานะครับในเรื่องของอุปสรรคไพ่ขึ้นเดินทางนะในเรื่องของการที่มันเหมือนต้องมองให้กว้างๆมองให้รอบๆหรือมองอ่าคนอื่นบ้างว่าเอ้ยเออสิ่งไหนที่เราควรจะแก้ไขสิ่งไหนที่ควรจะปรับทำให้มันกระจัดปัดเป่าอุปสรรคไปได้มากขึ้นจากการที่คุณเหมือนคล้ายๆศึกษาเพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นนะครับคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของมรสุมนะในเรื่องปัญหาต่างๆคุณต้องแก้เองจัดการเองแต่ว่าคนรอบข้างก็ช่วยได้ในเรื่องของการให้คำแนะนำหรือคุณต้องทำหรือวางแผนทำด้วยตัวเองไปก่อนและคนรอบข้างจะค่อยๆมาช่วยเหลือตัวคุณตามมาด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าไพ่สิทธิกริยาว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระศุกร์นะพระศุกร์ขึ้นในเรื่องของการมองโลกในแง่ดีการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อจะให้เกิดจิตใจที่มันฟื้นฟูมากขึ้นพลังใจหรือว่าพลังงานจักรวาลก็จะหนุนนำความสุขความสมหวังที่ดียิ่งขึ้นกับตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นไต่เสียฮุกโจนะในเรื่องของการขอพรกับเจ้าพ่อเฮงเจียเพื่อจะหนุนนำให้คุณเนี่ยรอดพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆหรือสำเร็จในเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณ ปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการปิดทองพระพุทธรูปนะครับแล้วก็ถวายรองเท้ากับพระธุดงค์เพื่อจะหนุนนำนะให้ในเรื่องของความสำเร็จนะในเรื่องของความสมหวังได้ดียิ่งขึ้นและสิ่งต่างๆที่คุณกังวลใจก็จะสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของคนที่กำลังหางานดูซิว่าเป็นเลขอะไรไพ่ขึ้นเป็นเลขสาม ไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งอืมทั้งเลขสามแล้วก็เลขหนึ่งนะเพื่อจะเสริมดวงในเรื่องของความสมหวังในเรื่องของการงานและเป็นที่หนึ่งนะเป็นที่หนึ่งในเรื่องของความสำเร็จเลขสามไปถึงการที่ต่อสู้ฝ่าฟันบักบั่นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนในเรื่องของจุดเด่นของตัวเองนะไพ่ขึ้นจมดิ่งไปถึงเรื่องของการที่มันต้องแก้ไขนะเรื่องของการกระทำต่างๆแล้วก็ให้เกิดความสำเร็จมาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็คุณสามารถทำได้คุณสามารถทำให้เกิดความสำเร็จได้เพียงว่าคุณต้องดูให้รอบให้กว้างมากขึ้นใช้สติปัญญาของตัวคุณให้มันเกิดความสำเร็จที่ดีนะครับต่อมาในเรื่องของ คนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของคนที่ถามว่าช่วยไหมก็ช่วยแต่ไพ่ขึ้นเทพเจ้าเฮ่งเจียเนี่ยขึ้นในเรื่องของการที่ใช้สติปัญญาของตัวเองพึ่งตัวเองก่อนแล้วก็ความสมหวังก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของของมีค่านะครับในเรื่องอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าตัวคุณต้องเห็นคุณค่าตัวเองเห็นถึงความเป็นศักยภาพของตัวคุณและคุณสามารถทำได้เอาชนะอุปสรรคปัญหาทุกๆอย่างได้ด้วยพลังใจได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงในห้องช่วงนี้ก็อยากให้ไปขอพรนะกับพระพิฆเนศกับเจ้าพ่อเฮงเจียเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความสมหวังขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่สิทธิกริยาว่าอย่างไรต่อดูซิไพ่ขึ้นเป็นพระยาครุฑอ่ะอีกหนึ่งองค์ที่ไพ่ขึ้นมาคือการไหว้พญาครุฑถ้าใครเป็นสายเกี่ยวกับข้าราชการนะก็จะหนุนนำช่วยเหลือให้เกิดความก้าวหน้าความสำเร็จความปังนะครับในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เร็วได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ตุลคานะก็สามารถจะไปขอพรพระแม่ตุลคาอีกหนึ่งองค์ได้เสริมความแข็งแกร่งนะเสริมความสมหวังเสริมความปังที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่ปัญญาพิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการใส่บาตรกับพระบทใหม่นะครับหรือใส่บาตรกับ ประจำวันของเราก็ได้นะหากคุณมีโอกาสในเรื่องการใส่บาตรจะเป็นในเรื่องของจุดสำคัญเพราะไพ่ขึ้นมาสองใบเลยนะถ้าสังเกตนะครับในเรื่องการใส่บาตรหน้าบ้านของคุณหรือในหมู่บ้านของคุณบ้านใกล้เรือนเคียงหากอยู่ใกล้วัดก็ไปใส่บาตรที่วัดได้นะครับหรือว่าใน โอกาสที่บ้านใกล้เรือนเคียงของคุณติดวัดเนี่ยแล้วมีการบวชใหม่หรือญาติของคุณมีการบวชเนี่ยก็ไปใส่บาตรกับพระบวชใหม่นะเพื่อจะ สร้างพลังงานนะสร้างพลังงานบุญนะครับความสำเร็จเพราะพระเพิ่งบวชใหม่เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบมีศีลครบนะเพิ่งจะออกจากโบสถ์เลยเนี่ยเรามีการใส่บาตรเรามีการทำบุญกับท่านและบุญเหล่านั้นก็จะเต็มนะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย ปรารถนาสิ่งไหนก็สมหวังได้เร็วได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูกันซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของตัวตนจุดเด่นเนี่ยอืมในเรื่องของจุดเด่นของตัวเองไพ่ก็เป็นการร่วมมือนะการที่คุณคิดตัดสินใจที่จะอ่าทำธุรกิจในการดีลหาหุ้นส่วนใหม่นะในเรื่องของการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าคุณตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำอย่างรอบคอบด้วยการวางแผนของตัวคุณก็ย่อมเกิดความสำเร็จที่ดีนะครับในเรื่องของคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของความหักหลังมักคนรอบข้างมักนำปัญหามาให้ตัวคุณต้องระวังเหมือนกันนะช่วงนี้พึ่งตัวเองไปก่อนนะหากใครไว้ใจได้โอเคก็ไว้ใจได้หากใครที่คุณยังไม่ไม่มั่นใจเนี่ยก็เลี่ยงๆไปก่อนดีกว่าในช่วงนี้จัดการปัญหาในปัจจุบันให้ดีก่อนจะดีกว่านะครับอุปสรรคหลักไพ่ขึ้นในเรื่องความละเลยเนี่ยเออมันต้องลงมือทำทันทีนะอย่าที่จะเดี๋ยวค่อยแก้เดี๋ยวค่อยจัดการมันก็กลายเป็นเป็นอุปสรรคที่มันเพิ่มมากขึ้นหรืออุปสรรคที่มันบานปลายเกิดปัญหาที่มันพอกพูนมากขึ้นกว่าเดิมต้องระวังให้ดีคิดอะไรได้ก็แก้ไขเลยคิดอะไรได้ก็ต้องทำเลยนะครับ มาดูซิว่า ไพ่สิทธิกริยาว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของสักยันต์ถ้าใครมีการสักยันต์ลงคาถาลงมนตรานะกับเนื้อตัวตัวเองหรือกับตัวคุณเองหรือการครอบเสียงต่างๆในห้องจุดนี้ก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์นะไปในเรื่องของการทำบุญเพิ่มไปเรื่องของการสร้างพลังงานในเรื่องของการที่ อ่าไปครอบเศียรเพิ่มเติมหรือว่าไปหาครูบาอาจารย์เพื่อจะหนุนนำให้มีพลังใจมากขึ้นนะก็จะช่วยให้เรื่องของความสำเร็จเรื่องธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงไพ่นะโอกาสครอบครัวนะมาค่อนข้างชัดเจนนะในห้องช่วงนี้ยิ่งหากใครมีความศรัทธาเกี่ยวกับพ่อแก่ฤาษีด้วยนะครับในห้องช่วงนี้ก็อาจจะมีการไปบูชาเพิ่มก็ได้หรือการไปหาครูบาอาจารย์ที่เขาเป็นอาจารย์ของคุณนะหรือว่าคุณเองอาจจะรู้สึกหมดพลังใจไปการได้ไปคุยกับครูบาอาจารย์การได้ไปเข้าหาครูบาอาจารย์ไปครอบเศียรไปครอบครูเรื่องงานประจำปีต่างๆของครูบาอาจารย์ก็จะหนุนนำให้คุณเนี่ยเกิดความสมหวังเกิดความปังมากขึ้นแต่ถ้าหากใครไม่ได้มีเรื่องนี้เลยนะก็สามารถที่จะไปไหว้เสริมไหว้เพิ่มเติมเอาก็ได้นะไม่จำเป็นต้องอุ๊ยจำเป็นต้องไปสักไหมทุกคนไหมอันนี้อยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาปาฏิหาริย์ว่าอย่างไรไพ่ขึ้นไปในเรื่องของเนี่ยการเข้าหาครูบาอาจารย์ไพ่ขึ้นมาว่าเออมันก็มีโอกาสที่จะมีอ่าบางคนไปสักบางคนไปหาอยู่ครูบาอาจารย์มีข้อห้ามมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะเผลอเรอเผลอพลั้งนะการกระทำบางอย่างก็อาจไปต้องไปขอขมาลาโทษกับครูบาอาจารย์เพื่อจะไม่ให้ส่งผลต่อชีวิตส่งผลต่อหน้าที่การงานของตัวคุณนะครับรวมไปถึงการทำบุญ วัดริมน้ำนะครับเพื่อเสริมพลังงานจิตใจเสริมในเรื่องของธุรกิจให้มีความปังมีความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูเลขมงคลดีกว่าที่จะเสริมในเรื่องธุรกิจตัวคุณนะครับเป็นเลขอะไรไพ่ขึ้นเลขสามไพ่ขึ้นเลขแปด ทั้งเลขสามเลขแปดนะครับเสริมในเรื่องของพลังงานความสำเร็จนะแล้วก็เสริมในเรื่องของความที่ พบเจอทำอะไรก็ตามมันมีความปังนะเสริมในเรื่องของทรัพย์นะเสริมในเรื่องของความโชคดีนะเสริมในเรื่องของความต่อสู้นะกับทุกสรรพสิ่งรอบๆตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยคุณสามารถนำเลขตรงนี้เอาไว้ ทำวอลเปเปอร์ก็ได้นะหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็จะหนุนนำในเรื่องธุรกิจให้มีความปังที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ย ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการพลิกแพลงก็ถึงแม้ว่ามันยังมีความไหลลื่นในเรื่องของรายจ่ายต่างๆแต่ก็ต้องพลิกแพลงไปในส่วนอื่นๆให้มันเหมาะสมที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินเงินเก็บเงินลงทุนต่างๆพลิกแพลงให้ดีก็แล้วกันนะครับในเรื่องหนี้สินล่ะไพ่ขึ้นเนี่ยถ้าหากมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นการพังเนี่ยไม่ใช่พังนะแต่เป็นเรื่องการที่คุณอยากจะหมดหนี้หมดสินจะแย่แล้วในปัจจุบันมันคิดเยอะนะ สิ่งต่างๆบางทีคุณคิดเยอะเกินไป และอยากให้คุณคิดว่า โอเคหนี้สินไม่จำเป็นต้องหมดในทันทีแต่คุณวางแผนอย่างไรมากกว่าและอีกกี่เดือนจะหมดอะไรเงี้ยคุณหาเงินได้เท่าไหร่แล้วก็จะจัดงานจัดการเงินอย่างไรจะได้ไม่ลำบากใจตัวเองจนเกินไปนะครับต่อมาในเรื่องเงินเก็บไปคือในเรื่องของเงินเก็บที่อ่ะโอเคเงินเก็บอาจจะ ชะลอไว้ก่อนไปคือเชิงช้าคือชะลอไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องเก็บเยอะแต่ใช้หนี้สินให้มันได้มากที่สุดจะได้ไม่เกิดความกังวลใจในอนาคตและเมื่อคุณวางระบบระเบียบแล้วเนี่ยพอมันหนี้สินหมดเนี่ยค่อยเอาส่วนที่จ่ายหนี้สินไปเป็นเงินเก็บก็ได้นะครับก็อยู่ที่ว่าตัวคุณสบายใจในรูปแบบไหนมากกว่าอ่ะเงินลงทุนล่ะเงินลงทุนไพ่ขึ้นในเรื่องของคำอธิษฐานนะอืมในเรื่องเงินลงทุนเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้เรื่องของการลงทุนด้วยนะแต่ว่าอ่าอยู่ที่ว่าตัวคุณจะ ทำหรือเปล่าในปัจจุบันนะมันมัวแต่ไปเครียดเรื่องอื่นมากกว่าเลยไม่ได้ไปลงทุนอะไรมากนักมันก็เลยอาจจะหายไปในส่วนนี้นะครับขึ้นอยู่กับการวางแผนของตัวคุณในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่สถิติระยะว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของหนุมานนะเรื่องของการ มีความรับผิดชอบในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆแล้วก็ระวังในเรื่องอารมณ์ใช้จ่ายแต่อารมณ์จนเกินไปทำให้มันเหมือน พอมันใช้จ่ายเยอะเกินไปมันก็เกิดหนี้เกิดสินพอใช้จ่ายเยอะเกินไปมันก็ไม่มีเก็บนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของปักษาวายุนะครับในเรื่องของการ ได้รับทรัพย์เงินทองในอนาคตเนี่ยไพ่เป็นสัญญาณเตือนว่าเงินทองจะเริ่มดีขึ้นในอนาคตนะแต่ปัจจุบันตัวคุณก็ต้องทำให้ดีขึ้นเพื่อสร้างเหตุที่ดีเพื่อจะมีทรัพย์มีเงินมีทองเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นในเรื่องของการ คิดดีทำดีพูดดีเพื่อดึงดูดนะแล้วก็ปล่อยวางเรื่องอดีตเก่าๆนะไอ้เดิมๆเรื่องของการเงินที่มันไม่ดีหรือหนี้สินต่างๆที่คุณกังวลใจนะถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยจะดึงดูดเรื่องของเงินในเรื่องของความสำเร็จความปังได้ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงการ ปรับนะเออทำหิ้งพระให้ดีนะครับทำความสะอาดหิ้งพระนะมีการปรับพรมเช็ดถูนะปรับฮวงจุ้ยบ้านให้ดีเนี่ยเออเป็นการดึงดูดทรัพย์และไม่ให้มีอุปสรรคขัดขวางในเรื่องของทรัพย์ของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของเงินของตัวคุณในห้องช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นไปเลขศูนย์อืมไพ่ขึ้นไปเลขเจ็ดอืมถือว่าดีมากๆเลยนะอืมเลขศูนย์เนี่ยหมายถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะสูญสิ้นหายไปนะครับและเลขเจ็ดเสริมในเรื่องของทรัพย์เลยนะโดยตรงเลยแล้วก็ขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาตรงตัวมากๆแล้วเนี่ยให้คุณนำเลขศูนย์เลขเจ็ดนะครับเอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำไวเปอร์จดสักกระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมดวงนะในเรื่องของการเงินให้มีความปังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ